หัว ท่านได้เฝ้าเลี้ยงเราแต่เยาว์วัย ไว้ ไว้คุณ พระศรีแก้วสามประการ ที่พวกเรานั้น บูชา ไว้พ่อแก่เอ่ยวันอาทองขอให้ลูกรำร้องเพราะวาจา ให้เสียงลูกหวานกังวานแวว ใครได้ยินแล้วต้องถามหา ไว้องค์พระพิฆเนศเรื่องเดชสิงห์ ไกลไกลได้ยิน ยกมือวันทา ไว้พระฤาษีร้อยแปดตนสถิตทั่วแห่งหน บนโลกนี้นา ไว้ ครูพักครูรักครูจำลูกขอน้อมนำขึ้นมาบูชา ไว้ครูเสร็จสับแล้วกลับมา
ไหว้ครูเสร็จสรรพ
แล้วกลับมา เอชาชาชากันต่อไป เอชา เอชา ชา ชาชาชา